สภากาชาดไทยก็ได้ มีโครงการที่จะระดมอาสาสมัครจิตอาสาทั้งแพทย์พยาบาลแล้วก็บุคคลทั่วไป นะครับที่จะมาช่วยกันในการฉีดวัคซีนหนุนเสริมภาครัฐนะครับทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับ ก่อนอื่นถ้าได้แพทย์พยาบาลนะฮะที่อาสาหรืออาสาสมัครที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ยก่อนอื่นเราก็ต้องดูแลความปลอดภัยของเขาด้วยเราต้องดูว่า ขอข้อมูลเขาว่าเขามีโรคประจำตัวอะไรไหมนะครับ เคยได้รับวัคซีนหรือยังนะครับเพราะว่าเราจะให้เขาไปฉีดวัคซีนในหมู่คนจำนวนมากเราก็ต้องป้องกันให้เขาด้วยถ้าเขายังไม่เคยฉีดวัคซีนเราก็ต้องจัดหาวัคซีนมาฉีดให้เขาก่อนนะครับแล้วก็รอระยะเวลาหนึ่งให้ภูมิคุ้มกันขึ้นตามระยะเวลา ที่เหมาะสมและถึงให้เขาออกปฏิบัติงานเราก็ต้องมีคู่มือนะครับเราได้จัดทำคู่มือสำหรับ อาสาสมัครนะครับในการที่จะฉีดวัคซีนตรงนี้นะครับ แล้วก็คู่มือสำหรับการจัดตั้งหน่วยฉีดวัคซีนนะครับให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันมีมาตรฐานมีความปลอดภัยมีความสะดวกนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงคือจะไปจัดตั้งหน่วยฉีดวัคซีนที่ไหนเนี่ยก็ต้องมีการเชื่อมโยงข้อมูลกับ ภาครัฐนะครับที่ดูแลสถานการณ์โดยรวมอยู่นะครับเพื่อจะได้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในขณะนี้ทางภาครัฐก็มีบริการฉีดวัคซีนตามจุดต่างๆทางสภากาชาดไทยเองก็มีทั้งสองรูปแบบนะครับทั้งรูปแบบที่ ไปช่วยนะส่งคนไปเสริมไปช่วยในฉีดวัคซีนหน่วยฉีดวัคซีนของภาครัฐนะครับเช่นที่คลองเตยนะครับนะเป็นต้นนะครับหรือว่ามีจุดบริการฉีดวัคซีนของตนเองซึ่งก็รับวัคซีนจากรัฐมานั่นแหละนะแต่มาตั้งหน่วยจุดฉีดวัคซีนของตนเอง ก็มีทั้งที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ มีทั้งที่สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยตรงถนนอังรีดูนังนะครับมีทั้งที่จะเปิดที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับแล้วก็มีทั้งสถานีกาชาด ที่2ที่แพร่งภูธรหรือสถานีกาชาด11แถวบางแคเหล่ากาชาดมีนโยบายให้เหล่ากาชาดจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยนะครับทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับระดมอาสาสมัครตรงนี้นะครับมี2รูปแบบเช่นเดียวกันคือส่งอาสาสมัครนะครับไปหนุนเสริมกับหน่วยฉีดวัคซีนของภาครัฐอื่นๆหรือว่าตั้งจุดฉีดวัคซีนของตนเองแต่ทั้งนี้การจะจัดตั้งหน่วยฉีดวัคซีนของตนเองเนี่ยก็ต้องมีการประสานอย่างใกล้ชิดกับภาครัฐนะครับให้ทำงาน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันส่วนกลางของสภากาชาดไทยเนี่ยได้ กำลังจะจัดตั้ง call center ขึ้นมานะครับคือสำหรับอาสาสมัครบางท่านที่คล่อง IT สะดวกที่จะใช้ QR code หรืออะไรเข้าไปสมัครเนี่ยก็สามารถทำได้เลยแต่บางท่านไม่สะดวกที่จะใช้โทรศัพท์สมัครมากกว่าเนี่ยเราก็จะมี call center ให้นะครับโทรมาได้จากทุกจังหวัดทั่วประเทศและจาก call center ตรงนี้เราก็จะส่งไปว่า กระจายข้อมูลไปว่าอาสาสมัครท่านนี้สะดวกที่จะช่วยปฏิบัติงานที่จังหวัดไหนหรือถ้าในกทมจะสะดวกปฏิบัติงานจุดไหนนะครับก็จะมีการ มอบหมายมีการกำหนดจุดพื้นที่วันเวลาให้ เหมาะสมนะครับแต่การที่จะหยุดโรคนี้ได้จริงๆมาตรการสุดท้ายจริงๆเนี่ยวัคซีนเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะเชิญชวนประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับ ช่วยกันฉีดวัคซีนอย่าไม่ใช่แค่ความปลอดภัยของตัวเองหรือครอบครัวนะครับนะ แต่เป็นเพื่อสังคมโดยส่วนรวมด้วยนะครับ ฉีดวัคซีนกันเถอะครับ